สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ แบ่งปันบรรยากาศ อากาศเย็นสบายครับ ถือว่าเย็นสบาย พอดีพอดี ถ้าเป็นแบบนี้แม่นบ่ก็มีความสุขอากาศมันดี ยามมื้อเช้ามาย่างมาเลาะเบิ่ง มันก็ต้องมีบางจุดบางแห่งต้องมีความสวยสดงดงาม อ่า ประดับประดา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์เรียนรู้ ณ วัดวิถีโคกหนองโดนโมเดล ที่พยายามที่สร้างให้เป็นลานนวัตกรรม แบ่งปันบรรยากาศ นี่เป็นดอกของว่านอุสาลำภูอะครับ ลงบ่ได้แหล้ว เพราะว่าย้านมันลื่น ลองมึงก่อนเด้อ โอ้ยบ่ได้ดอก ล่ม ล่มแท้ โอ้ย ลองบ่ได้เลยครับ ลงบ่ได้ละครับ ลงไม่ได้ครับ ลงไม่ได้ มันลื่น มันสิไปเบิ่งปลาอยู่ อยู่รอบตรงนั้น เบิ่งบ่ได้ดอก เมื่อวานนี่ผมเอาฟางมาลงอีก แล้วก็มื้อนี้สิลากฟางไป สิลากออกไปพู้น อันนี้สิเฮ็ดให้มันเป็น เป็นแพลงก์ตอน ให้มันสร้างแพลงก์ตอน เป็นแหล่งอาหาร เอาลงปุ๊บ น้ำจากที่ น้ำจากที่เขียวๆอยู่ เป็นขาวขุ่นทันที เออ เป็นออกสีขุ่นๆเลยอะ จากที่ใสแล้วอะ สิบแปดโมงแล้วอากาศยังเย็นสบายอะครับ เป็นจั่งซี้ตลอดปีได้แม่เนาะ คือสิดีอะ รถกะเว้าก็มาแล้วเด้ อันนี้เป็นต้น อิหยังไง ลืมชื่อแล้วล่ะ โอ้ย ต้นหยังล่ะฮึ ต้นเปียหมวย เปียหมวย อืม ปลาหยังเนาะ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ให้อาหารปลาก่อน ผู้ใดน้อมาเฮ็ดอาหารปลาเหี่ยไว้จั่งซี้เนาะ โอ้ยบ่ปัดบ่กวาดแหน่เฮ้ย ลูกน้องเจ้าของนั่นล่ะ มีผู้ใดดอกหวา อ่า เบิ่งให้ให้อาหารเด้อ เบิ่งเด้อบัดนี้ นี่เป็นอาหารปลาดุกใหญ่ด้วยนี่ อันนี้แพงอันนี้ห้าร้อยพอดีนี่สอบหนึ่งนี่บ่ถือเด้นี่ หลายเลยอะนี่มัน นี่มันเศร้าปลา นี่ปลาจับมาจากกระชัง หลายครับปลานะ บรรยากาศยังบ่เช้าเนาะ เย็นสบาย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ยี่ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ยี่สิบองศาไหมพอดีเลย แน่นเลยมันฟางกองนี่ แล้วที่เห็นเด็กน้อยพายเรือ พายเรือลากออกไปพูนลากออกไป เอาไปไว้ฟังมันพุ่นแหละ อยู่ทางนี้มันมันแน่นแล้วมองออกมามันแน่น <coughs> เอาบรรยากาศ กระจกเทมเปอเรตอย่างดีได้นี่ อึ๊บ ให้อาหารมันเอาอาหารออกเดี๋ยวมันก็บ่บ่บ่ปัดกวาดอาหารลง ข้างล่าง ให้ปลากิน เออลูกหลานก็ได้ บอกยาก ข้างบนนี้เป็นสถานที่ประชุมวันวันที่สามครับ อืมหมามาเหี่ยว แม่งเอ้ยหมา บักเสือมันขึ้นมาเหี่ยวนี่ห้อยมันน่ะ ดู นี่เป็นสถานที่ประชุมในวันที่สาม มื้อนี้วันที่หนึ่งร่ำรวยวันหวยออก เก้า สองเก้าหก หมายเลขทะเบียนรถผมเด้อ นี่เป็นสถานที่ประชุมอะครับ แดดมาแล้ว ยิ่งแดดแรงเท่าใดน้ำพุผมยิ่งแห้ง เดี๋ยวผมต้องไปเปิดน้ำไว้ก่อน ต้องไปเปิดน้ำเอ่อเพราะว่าแสงแดดมาแล้ว น้ำมันสิดันกัน อืม อืม ต้นทานตะวันมันขึ้นแล้วเดะนี่ ลูกน้องปลูกทานตะวันไว้ ต้องมาเปิดน้ำออกไว้ แสงแดดแฮงน้ำมาแฮงเลยนี่ โอ้ ตายเลย เปิดบ่ได้ เออ มาเลย ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์อะครับ <coughs> ต้องยึดปลายไว้ ยึดตรงกลาง ต้องมีเสายึดตรงกลางไว้ แสงแดดแจ่มแล้ว อุ่นน่ะ เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้มันยี่สิบ ยี่สิบองศา พอแดดมาหน่อยหนึ่งก็มันก็อุ่น นี่แปดโมงแล้วนะเนี่ย ขนาดแปดโมงแล้วนะเนี่ย ท้องฟ้าสวยงามเลยมื้อนี้ ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ไปเฮ็ดภารกิจก่อน เดี๋ยวมันสิเฮ็ดบ่แล้ว สายแล้ว